สวัสดีค่ะพี่น้องรายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะ สิบนิ้วประนมบังคมย่อไว้ทั้งยิ่งทั้งชายที่เมตตาแม่เพนนาเอ้ยวันนี้วันคานก็พระวิญญาณทรงนำจิตใจสุขลำทำตามพระเจ้านาเอ้ยว่าแม่เอ้ยและทำตามพระเจ้านาเอ้ย ในสดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดข้อเจ็ดองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงพิทักษ์รักษาท่านให้พ้นจากพยานอันตรายทั้งปวงพระองค์จะทรงพิทักษ์รักษาชีวิตของท่าน อธิษฐานก่อนค่ะ ฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ทุกลมหายใจเพคะขอบคุณสำหรับความรักสำหรับลมหายใจสำหรับการเยียวยารักษาโรคสำหรับการดูแลเลี้ยงดูไม่ขัดสนในแต่ละวันสำหรับการอารักขาทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงสำหรับทรงไถ่ให้พ้นบึงไฟนรกให้พ้นโลกีวิสัยทั้งปวงให้พบความรอดให้มีชีวิตนิรันดร์ให้ได้มงกุฎสวรรค์ให้ได้ของประทานทั้งเก้าอย่างให้ได้พระสิริเทลงมาเต็มร่างพรั่งพรู ให้ได้บ้านสวรรค์ให้ได้ชื่อจดไว้ในบัญชีสวรรค์ทุกคนโอ้พระบิดาขอบคุณที่ทรงพิทักษ์รักษาป้องกันพยานอันตรายต่างๆป้องกันรักษาชีวิตของทุกคนที่เป็นธรรมิกชนของพระเจ้าที่พระองค์ทรงเลือกไว้โอ้พระบิดาประกาศกุรุโกสีโอ้ Father in heaven hallowed be your name Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debt as we also have forgiven our debtors, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เทิดทูนสักการะขอให้อาณาจักรของพระองค์ได้รับการสถาปนาไว้ขอให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในโลกเช่นเดียวในสวรรค์ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์หลายในการวันนี้ขอทรงยกหนี้ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเหมือนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายยกหนี้ผู้ที่เป็นหนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเช่นกันและขออย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายล้มลงเมื่อถูกทดลองแต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากมารร้ายเหตุว่าราชอำนาจฤทธิ์เดชพระสิริเป็นของพระองค์สืบไปเป็นนิจอาเมนและหากลูกทุกคนทำผิดเรื่องไรกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะและขอพระเจ้าเทพระพรลงมาจากฟ้าสวรรค์ให้ลูกๆทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในวันนี้ในการเฝ้าเดี่ยวในการประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้า ประกาศโฮโรโกเซขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงค่ะ Thank Jesus Praise Lord Praise Lord ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้านะแม่เออมาสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าช่วยคนให้รอดคนตาบอดก็ให้ได้คนบายก็พูดได้เป็นโรคไรให้ได้ทั้งเพ สรรเสริญพระเจ้านะแม่เออมาสรรเสริญพระเจ้า ทุก วันเวลาข้ารักภักดีต่อพระองค์ ขอซื่อตรงรักพระองค์ยิ่งกว่าชีวา ด้วยพระโลหิตศักดิ์สิทธิ์ล้างบาปข้า ขอกราบพระบาทาของพระเยซู ข้ารักพระองค์มั่นคงในทุกวัน ได้สุขสันต์จึงมันประกาศให้โลกได้รู้ ไม่มีใครบริสุทธิ์ล้างบาปได้เหมือนพระเยซู ผู้ทรงกู้ทุกชาติชนให้พ้นบึงไฟ อาเมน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  อธิษฐานจนน้ำตาไหลทิ้งบาปไปกลับใจเชื่อพระเจ้าพระองค์ทรงเปลื้องโศกเศร้าเชื่อพระเจ้าพบความรอดทุกคนอธิษฐานเหมือนไฟคุกรุ่นสำนึกพระคุณจึงได้เกิดผลสภาพผิดกับจิตกายตนขอเต็มล้นในพระวิญญาณเด็กเล็กหนุ่มสาวเฒ่าแก่เฝ้าดูแลรวมอธิษฐานจนตายใช้เป็นสัญญาณเพื่อเดินผ่านเข้าสวรรค์นั้นอาเมน ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า ไม่มีรักใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่าใครในโลกนี้เท่าพระองค์ที่ทรงพลีชีวีเพื่อไถ่บาปเรา ให้ทุกคนเชื่อฟังทั้งถ่อมใจมุ่งตามไปให้สุดใจในชนทุกเผ่า ไม่มีใครรักจริงที่ยอมตายแทนเราจงรับเอาความรักแท้จากพระเยซู ฮาเลลูยา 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 ซาลาติยาซินิอุฟาราติยาเซเร ฮาเลลูยา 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 นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาเชื่อพระเจ้ากันทั่วโลกาพาสุขสันต์ชนไปนั้นและให้หมดให้เม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นช่องเชียงฝ่าผ้าเปรียง ลงมาก็อย่าหวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองนะแม่เออพระเจ้านี่คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองคนชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้านะคะ ใจถ่อมไม่อวดตัวไม่อวดรู้ไม่อวดรวยมั่วไม่เย่อหยิ่งจองหองนะคะแล้วพระเจ้าคุ้มครองทุกท่านค่ะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ข่าวนะคะข่าว ใครที่ประกาศข่าวนี้ มีคนเชื่อน้อยแต่ไม่เป็นไรนะคะ เขาเมื่อวานไม่เป็นก็ประกาศนะแต่เขาเชื่อครูหมอโนราครูหมอหนังตะลุงแล้วตอนนี้เขาล้มหลังหักอยู่โรงพยาบาลแล้วแม่เป็นบอกว่าไม่ต้องเชื่ออะไรเพเชื่อพระเจ้าเชื่อพระเจ้าช่วยรักษาให้หมดทุกเรื่องนะไม่ต้องเป็นอะไรถ้าเชื่อผีผีมาลักฆ่าทำลายพี่น้อง แต่เชื่อพระเจ้าพระเจ้ามาให้ชีวิตนะชีวิตที่นิรันดร์ชีวิตที่ไม่เน่าเปื่อยอ่ะแม่เป็นก็อธิบายไปแล้วเมื่อวานนะประกาศทุกวันเนี่ยเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรพี่น้อง แล้วก็ข่าวที่ปลอมเสียงนะ เมื่อวานนี้โทรมาโทรมาจาก เหมือนเขาเป็นสบพี่น้อง เสร็จแล้วก็แม่เพนก็จะรับอะไรพระเจ้าบอกอย่ารับลูกหลอกหลอกจริงแง พอพอจะรับปุ๊บเฟซมันจะบอกว่าหลอกลวงระวังหลอกลวง <laughs> หวัดดี <laughs> แม่เพนเลยรอดไปขอบคุณพระเจ้าด้วยแหละแม่เพนมีพระเจ้าด้วยแล้วต้องฟังเสียงพระเจ้าตลอดพี่น้องถ้าฟังเสียงพระเจ้าแล้วไม่โดนหลอกนะคะพี่น้องแต่ถ้าไม่ฟังเสียงพระเจ้าเมื่อวานโดนหลอกแล้วเห็นไหม เดี๋ยวนี้ปลอมเสียงแบบแม่เพนหรือปลอมเสียงเพื่อนแม่เพนปลอมเสียงนี่แหละลูกศิษย์แม่เพนทั้งห้าหมื่นคนใช่ไหมปลอมเสียงเป็นลูกศิษย์มั่งแฟนเพลงห้าหมื่นคนหรือเพื่อนในเฟซนี่อีกห้า พันนะเฟซอันนี้ห้าพันเฟซอันโน้นห้าพันเป็นหมื่นหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ใน TikTok อีกหมื่นคนที่ติดตามแม่เพนปลอมเสียงนะบางคนปลอมเสียงแม่เพนไม่รับเพนะเพราะพระเจ้าอยู่พระเจ้าอยู่กับแม่เพนพระเจ้าจะบอกตลอดพี่น้อง เหมือนกับคนนั้นนะที่ว่า เมื่อวานนั้นที่ว่ามามาถึงก็แม่เพนบอกว่า อย่าลูกเขาบอกให้โอนเงินไปก่อนพันแล้วเดี๋ยวก็ได้มาสามหมื่นสองแม่เพนบอกอย่าอย่าอย่าไม่ต้องไม่ต้องเลย <laughs> แม่เพนถามพระเจ้าเดี๋ยวนี้มีหลอกหลายพี่น้องระวังนะคะ พระคำที่มาถึงท่านในวันนี้ปัญญาจารย์บทที่สิบข้อสิบแปด โทรเตรส เลซิเนตเห็นไหมถ้าผู้เกียจเกียจคร้านวันนี้สอนเรื่องการเกียจคร้านไม่ดีนะคะ The uh, beam work นะ uh, sinks in and through the letting down of the hands the house leaks เห็นไหมผู้ใดที่เกียจคร้านจันทันก็ผุพังใช่ไหม หากงอมืองอเท้าเรือนก็รั่วฉะนั้นต้องขยันขยันแล้วไม่อดแน่ยังเผื่อแผ่ให้ผู้อื่นได้นะพระเจ้าให้ขยันนั่นเองนะอย่าขี้เกียจจงขยันดูแลทุกอย่างให้ดีไม่ใช่กินแล้วก็นอนนะ อของไม่เป็นทำอะไรไม่รอดก็กวาดบ้านถูบ้านกวาดหยากไย่ตักน้ำ รดน้ำต้นไม้แต่ตอนนี้ไม่ต้องรดนะปลูกผักปลูกหญ้านะนี่ปลูกมะเขือยาวได้แล้วนะ อ่าได้ผลแล้วโอ้ขอบคุณพระเจ้า ต้องทำดูตัวอย่างอาจารย์ปราโมทสิโอ้ทำเพาะเพาะไม่มีที่นะไม่มีที่เหมือนพวกเราบางบ้านนะเขาก็เพาะใส่นั่นนะใส่กระถางนะขายนะคะพี่น้องเขาขยันนะ อ่า เอ่อเขาบอกว่าอาจารย์บอกว่าเอาตัวอย่างมดพระเจ้าให้ดูตัวอย่างมดขยันเห็นไหมอ่ะ สร้างเป็นจอมปลวกได้เห็นไหมอ่ะมดนั้น สร้างรังเป็นจอมปลวกได้ขนดินทีละนิดทีละนิดอ่ะขนข้าวสารทีละเม็ดอ่ะพี่น้อง เราก็เหมือนกันวันหนึ่งได้บางคนห้าร้อยบางคนพันแต่ไม่ได้เก็บเลยใช่ไหมบัดดี ก็ไม่มีอะไรเหลือเลย สุภาษิตบทที่ ยี่สิบ ข้อ สี่ Because of winter the lazy one will not plow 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 แปลว่าไถหว่าน uh, he will be beginning in reaping time but there will be nothing เห็นไหม คนเกียจคร้านไม่ยอมไถหว่าน เมื่อถึงฤดู ดังนั้นเมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็จะไม่มีอะไรกินใช่ไหมต้องไปขอเพื่อนกินหรือว่าต้องอดอยากนะถ้าไม่ทำงานนะสมัยก่อนนะคุณแม่นะหน้านาก็ไปแล้วไปทำนาพอตอนเก็บเกี่ยวก็ได้ข้าวมาเต็มเกวียนเห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยพี่น้องได้ข้าวมากินตลอดปีนึกออกไหมสมัยก่อนนะคุณพ่อคุณแม่ทำนาแต่ไม่ได้ขี้เกียจไปทุกวันพี่น้องนะ คนเกียจคร้านไม่ยอมไถหว่านเมื่อถึงฤดูกาลที่เก็บเกี่ยวก็ไม่มีอะไรกินพืชผัก ไม่ปลูกลงดินจะเอาอะไรกินลองคิดดูใช่ไหมต้องปลูกทุกวันเนี่ยไม่เป็นปลูกสับปะรดได้วันเมื่อก่อนนะสามต้นสี่ต้นปลูกสมไปเรื่อยพี่น้อง นะพอว่างปุ๊บก็ปลูกแต่ตอนนี้พอแก่ปุ๊บนะ ทำงานเบาๆตอนเนี้ยเพราะ ไม่เป็นไปเห็นเพื่อนที่อายุเท่าๆกันนะพอทำงานหนักแล้วก็ตอนนี้เส้นโลหิตตีบแล้วนั่งพิการอยู่สองคนไม่เป็นเลยไม่ค่อยกล้าทำงานหนักอยู่คนเดียวด้วยอันตราย <laughs> ขอบคุณพระเจ้าสุภาษิตบทที่หกข้อหก Go to the ant นะให้ไปดูมดนะ You lazy one คนขี้เกียจเอ๋ยจงดูตัวอย่างมด See it way and become wise เห็นไหม สังเกตวิธีของมันและ จงฉลาดขึ้นเห็นไหม นี่มันเป็นบอกแล้วมดเก็บเกี่ยวทีละนิดทีละนิดจะได้เป็นกองจอมปลวกใหญ่ยังไง เก็บข้าวสารทีละนิดได้เป็นกองสูงเห็นไหมนั่นแหละ เราก็ต้องสะสมเห็นเด็กคนนั้นไหม ไปซื้อทองให้คุณแม่เขาสะสม ทีละสิบบาทยี่สิบบาทไม่ยอมกินหนมพี่น้องพ่อแม่ให้ตังไปไม่ยอมกินหนมหยอดหยอดหยอดซื้อทองให้คุณแม่วันเกิดนั่น ได้ตั้ง ห้าหมื่นอีกคนได้ซื้อสองสลึงนะ อ่าสองหมื่นห้านะเก็บทีละสิบบาทยี่สิบเนี่ยพี่น้องเป็นเหรียญตังเป็นแบงค์สิบเป็นยี่สิบไปพอไปถึงร้านทองเนี่ยเทออกมาแบบเนี้ยนั่นแหละ นั่นแหละเขาบอกรู้จักเก็บเด็กคนนี้ดีนะอ่าแล้วเหมือนกับสมัยก่อนตอนไม่เป็นเล็กๆอ่ะอายุอ่าห้าขวบหกขวบอ่ะ เด็กชายใหม่เห็นไหมอ่ะ หยอดกระปุกเหมือนกันยอมกินแต่ไข่ไข่ไก่ฟองนึงนะกินเป็นอาทิตย์น่าสงสารนะนี่เหมือนนิทานนั่นแหละพี่น้อง เสร็จแล้วก็หยอดตังหยอดตังหยอดตังแม่เจ็บป่วยเลยแม่เกิดเจ็บป่วยต้องผ่าตัดเลยต้องเอาตังในกระปุกของเด็กชายใหม่นั้นไปรักษาแม่หายเห็นไหม ฉะนั้นปรบมือให้คนขยันด้วยนะต้องเอาคนขยันอย่าขี้เกียจเนี่ยพระเจ้าให้สอนเรื่องนี้วันนี้ จงดูตัวอย่างมด คาบดินที่ทีละหยดต่อเป็นรังใหญ่โตได้ สังเกตวิธีของมดนี้ไว้ เราจะได้ขยันทุกวันเอ่ยเอ่ยนั่น เห็นไหม ฉะนั้นพี่น้องดูตัวอย่างมดกันไว้นะ สุภาษิตบทที่ ยี่สิบหก ข้อ สิบห้า The lazy one คนขี้เกียจเอ๋ยเหล่าแรก has hidden uh, hidden uh, his hand in the uh, bank banquet นะ banquet bowl. He has become too weary นะ to bring it back to his mouth นะคนขี้เกียจจะแช่มือคาอยู่ในชาม ขี้เกียจเกินกว่าจะหยิบอาหารใส่ปากตน นั่นขี้เกียจกินแล้วก็นอนสันหลังยาวเนี่ยแน่แค่เอาอาหารใส่ปากยังขี้เกียจเลยต้องให้คนป้อนอย่างงี้ก็ไม่ไหวแล้วพี่น้องนะเราต้องทำเราต้องขยันนะคะอ่าคนขี้เกียจเหนื่อยใจไม่อยากทำอะไร แม้แต่จะเอาอาหารใส่ปากตนยังบ่นว่าเหนื่อยจังไม่อยากตักข้าวกินเอือมระอา ชอบบ่นว่าเบื่อหน่ายเมื่อยไปหมดรันทดใจ <laughs> คนขี้เกียจได้อ้าง ฝนตกก็ไม่ทำแดดจ้าก็ไม่ทำฝนแรงก็ไม่ทำนะพายุเข้าก็ไม่ทำแต่คนที่ขยันนี่จะทำเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ว่าวันไหนจะฝนตกแดดออกพายุเข้าทำเพพี่น้องไม่เป็นไม่เคยหยุดเลยถวายเกียรติพระเจ้าแปดปีเต็มแล้วไม่เคยหยุดเลยสามร้อยหกสิบห้าวันคูณแปดเท่าไหร่อะพี่น้องไม่เคยหยุดสักวันหนึ่งขอบคุณพระเจ้านะพระเจ้าตรัสผ่านนะอย่าดูหมิ่นคนที่พระเจ้าทรงเลือกไว้แม้ไม่ได้ไปโบสถ์ก็อย่าว่าบางคนพอไม่เป็นหรือใครก็ตามที่ไม่ได้ไปโบสถ์นั้นเพราะพระเจ้าทรงเลือกไว้แล้วทรงเจิมตั้งไว้แล้วแล้วพระเจ้าทรงให้นะให้ทุกอย่างทรงสำแดงไว้แล้วว่าคนนี้เป็นลูกพระเจ้าคนนี้เป็นลูกพระเจ้าคนนี้เป็นลูกพระเจ้าประทับตราไว้ที่หน้าผากทุกคนแล้วอย่าไปลบหลู่ดูหมิ่นพระวิญญาณบริสุทธิ์ลบหลู่อื่นได้แต่ลบหลู่พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้ตกตกบึงไฟนรกพระเจ้าตรัสไว้ในพระคัมภีร์นะฉะนั้นอย่าลบหลู่ใครเพคนที่ไปไม่ได้ก็มีสาเหตุแต่เขาติดสนิทกับพระเจ้าอ่ะติดสนิทกับพระเจ้าดีกว่าคนที่ไปโบสถ์แต่ไม่ติดสนิทกับพระเจ้าอ่ะกลับมาถึงเหมือนเดิมนิสัยเหมือนเดิมนะต้องมี love ความรัก joy ความชื่นชมยินดี peace ความสันติสุข long suffering ความอดทน kindness ความปราณี goodness ความดี faithfulness ความซื่อสัตย์ gentleness ความสุภาพอ่อนโยนและ self control การรู้จักควบคุมตนเองให้อยู่ในกฎเกณฑ์ของพระเจ้านะอ่าต้องมีลักษณะชีวิตที่โดดเด่นนะอ่า ต่อไปพระเจ้าให้เพลงนี้นะคะผู้ใดเกียจคร้านการงานต้องอดแน่ทำตัวแย่เบื่อการงานเกียจคร้านยิ่งทำงานใดก็ทำได้แต่ไม่จริงขี้เกียจยิ่งน่าสงสารเกินเยียวยาคนเกียจคร้านเมื่อถึงฤดูไม่ไถหวานวิธีการของเขามัวเมาแต่คอยโชควาสนามัวอธิษฐานขอพรจากพระบิดาแต่ทว่าไม่ทำงานมัวอธิษฐานอย่างเดียวมัวอธิษฐานอย่างเดียวไม่ได้พี่น้องต้องทำงานด้วยนะแม่เป็นแก่แล้วยังต้องทำงานเลย อ้าวต่อไปเพลงที่พระเจ้าให้อีกนะคะ ข้าสรรเสริญพระเยซูพระผู้ไถ่ได้หลุดเป็นไทยเพราะพระองค์ทรงนำทางรับพระพรจากฟ้านำพาความสว่างพบผลทางความรอดตลอดกับกันข้าจึงร้องสรรเสริญสดุดีทรงนำชีวีในภพสมสุขสันต์ให้ปลอดภัยในทุกชีวีมีค่าอนันต์พระเจ้านั้นทรงนำหน้าฉันเป็นนิรันดร์กาลพระเจ้าทรงนำอยู่ตลอดเวลานะคะ ต่อไป อ่าพระเจ้าให้อีกเพลงนะคะ ให้อธิษฐานเหมือนการหายใจเห็นไหมการหายใจเข้าออกเนี่ยนะของทางพุทธพุทโธพุทโธพุทโธตลอดแต่ของเรานี่อธิษฐานพระเจ้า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 ตลอดนะขอบคุณพระเจ้าทุกลมหายใจนะ ให้อธิษฐานเหมือนการหายใจอยู่ที่ไหนทุกลมหายใจก็ขอบคุณพระเจ้าอธิษฐานเกิดผลทุกคนพ้นความโศกเศร้าทุกค่ำเช้าพึ่งพาแต่พระองค์ คนผิดบาปเร่งสาภาพให้กากลับใจน้ำตาไหลทูลขอพระองค์ทรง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 ให้อภัยในทุกคนที่ถ่อมใจลงเชื่อพระองค์อธิษฐานเผื่อกันทูตสวรรค์พากันยินดีเห็นไหมแม่เทพเทวาทูตสวรรค์ต่างยินดีใช่ไหม อ่าพระเจ้าก็พอใจทรงพอพระทัยนั่นเองฉะนั้นต้องมาอธิษฐานเผื่อกันทั่วโลกทุกวันเพราะอะไรอะนะขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามโทษลาภพระทุกชีวิตที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นไปเห็นมันแล้วถึงมาบอกทุกวันไงให้พี่น้องกลับใจสาภาพบาปนะที่เคยทำผิดบาปมานะพระเจ้าจะให้อภัยเสมอขอบคุณพระเจ้าที่ให้ไปเห็นขอบคุณพระเจ้าที่ให้มาบอกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนช่วงนี้รับเชื่อรับเชื่อเสร็จไปรับบัพติศมาเสียพี่น้องจะได้เป็นคนใหม่ในพระเยซูนะคะยกเสียงขึ้นเลยค่ะ ข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจด้วยชีวิตลูกผูกผิดบาปมานานผีซาตานมาแย่งใจไปเคยทำผิดบาปขอสารภาพกับใจขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าค่ะพระบิดา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิต เปลี่ยนจิตใจใหม่ ชุบชีพใหม่ ปลดบาปและคำสาปแช่ง ปลดพันธนาการ ผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หยุดบาปเวรกรรม ทำแต่สิ่งดี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า พระเยซูทรงมรณาสามวันก็ฟื้น คืนพระชน เพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรม ให้พ้นบาปและคำสาปแช่ง ให้พ้นบึงไฟนรก ลูกขอรับพระเยซู มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไป ขอพระองค์ทรงอวยพรชัย ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อ ขอบพระคุณพระเจ้า กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้า ปรบมือถวายแก่พระเจ้า ปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะ เลิกบาปให้หมดพี่น้อง ได้พ้นบึงไฟนรก ถ้าไม่เลิกบาปผิดข้อเดียวคือผิดหมดพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ช่วงนี้อธิษฐานเผื่อคนทั่วโลกนะคะ ใครเจ็บป่วยก็เอามือขวาวางบนหัวเลยนะคะ ยกเสียงขึ้นค่ะ ขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณภาษาแปลกๆที่พระเจ้าชักปากไม่เป็นให้พูดไม่ใช่บทสวดค่ะโซโรโตฟานังฟานังเชฮานังฟานังเซนะฮะกเชโซโรโกฟานังซาดาคาเชฮอลฟานังฟานังเชไฟของพระเจ้าไฟออฟกอดไฟออฟกอดเผาผลาญวิญญาณชั่วร้ายออกให้หมด เผาผลาญสงครามยาเสพติดและ สงครามมนุษย์พระคาซีเฮโกเชกัสซาดากาเซผีซาตานต่างๆออกให้หมดปะกาสโกโกเช โวเชนังกัสซาดากาเซขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือ เยียวยารักษาหัวใจของผู้ที่เจ็บป่วยปะกาซิโนโกเชคุณอารีให้เดินได้ น้องนิดให้หายปวดหัวปะกาซิโกโกโฟรกาเซและทุกท่านที่เจอวิกฤตเป็นหนี้อยู่สามสิบล้านหรือสิบล้านก็แล้วแต่ขอให้พ้นวิกฤตวรกเซขอพระเจ้าช่วยให้พ้นวิกฤตด้วยเถิดประกาศซิโนโกโฟพระเจ้ามีหนทางเตรียมงานพร้อมดีเสมอไว้สำหรับทุกท่านเราจะโกโฟในงานฟ้าในกชีนโกเซ ใครเป็นบ้านแห่งพระพรก็มีสุขภาพดีมีชัยชนะ มีอิทธิพล นะแล้วก็มีสุขภาพดีมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะนี่คือบ้านแห่งพระพรส่วนบ้านแห่งความสาปแช่งนั้นความยากจนความเจ็บป่วยและความพ่ายแพ้ซูรุโกชีฮารากฟอยเราพ้นจากคำสาปแช่งแล้วโดยฤทธิ์เดชของพระเจ้ากาลคาชิโฮโรฟอนงาชิ ขอเป็นบ้านแห่งพระพรทุกท่านประกาศลคชินโกโฟรกาเซนกาเซ ยาเสพติดหมดไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์หมดไปแก๊งชั่วร้ายหมดไปแก๊งปลอมเสียงให้หมดไปโอ้พระบิดาเผาให้เหมือนเมืองบาบิโลนเมืองโกโมราที่พระเจ้าเผามาแล้วเพคะพระคาสกุโกฟานกาไฟนกาเช โวกาชิโฮโลโฟคนชั่วให้พระเจ้าเก็บหมดไปคะให้เกลี้ยงเมืองให้แผ่นดินสวรรค์เกิดทุกบ้านทุกหลังคาเรือนจนสุดปลายแผ่นดินโลกซารากาเทโรโฮเรกาเทอาเลกาชิโฮโรฟานากาเซ โซโรโกตระฟารากาเซขอพระเจ้าเทพระพรลงมาให้ลูกเจ้าเอลูกจงดีลูกจักริดลูกอภิญญาลูกปุกปิกลูก ไฮโลพระคาเซโฮตะกอฟานิกาฟานิคิเชฮานิกาฟานิกาเซฮานิกาเช น้องเล็กน้องรวยน้องสอยเกลือนอกพี่รัตดาน้องเมธาน้องสองล่าพระคาเซโฮตะกอฟานิกาแฟลูกดาวลูกดาวเรืองลูก อ่าดาวลูกตุนลูกอาทิตย์พระคาเซโฮตะกอฟานิกาเช ลูกจงดีใช่ไหมที่ว่าผ่าตัดอะไรนะลูกพระกาชีใครนะเมื่อวานเขียนบอกแม่มาที่ผ่าตัดอะ เซอชิกรกาชิออรถล้มขาหักแขนหักอะไรอะ โอ้พระเจ้าช่วยเปลี่ยนเซนใหม่ให้ด้วยเพ เพกะปกาชีตโกลูกอะไรนะลูกจงดีหรือเปล่าแม่จำไม่ค่อยได้ เขียนมาใหม่สิลูกเขียนบอกเลยตอนแม่อธิษฐานอยู่นี่แหละพระกาตังเราโคฟานฟานกันชีโฮริโกฟานกันเซ อ่าอ่าพระเจ้าอวยพรลูกน้อยลูกสุพินลูกวรพรด้วยที่ตรังพระคาลกชิโฮริโกโฟลูกเจ้าเอที่ฮ่องกง ลูกธัญญาที่อเมริกาไม่เห็นเลยตอนนี้พายุอะไรนะวิภาลง ลงหนัดเหนียนแล้วพี่น้องที่เวียดนามนะอ่าของเรานี่หางขนาดหางยังฝนตก อยู่เรื่อยนะลมแรงเมื่อวานซืนนี้ โอ้พระบิดาประกาศสิกุโกขอพระบิดาทรงคุ้มครองประเทศไทยด้วยเถิด แล้วก็ประเทศไอ้ฮ่องกงนะที่ลูก ลูกเจ้าเออยู่นะประกาศสิกุโกให้ปลอดภัยประกาศกสีพายุหมุนพายุโซนร้อน โอ้เต็มไปหมดตอนนี้โอ้พระบิดาช่วยด้วยเถิดทุกอย่างอยู่ในพระหัตถ์ของพระบิดาพระกาศกุโกฟานังฟานังเชฮอดงฟานังชี แค่พระเจ้าเหยียดมือก็พายุหยุดแล้วโอ้ขอบคุณพระองค์พระกาลคาชีโฮโรฟายทุกอย่างอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้ากาลคาชีโฮโรฟานังชีนันตกเส พระเจ้าใหญ่สุดพระเจ้าสูงสุดในโลกนี้ไม่มีใครเทียมทันซาโรโกทโรโฟผีมารอยู่ใต้พระบาทของพระเจ้าอ๋อหัวแหกเหรอลูกหัวแตกหัวแตกรถ รถล้มเหรอลูก พระกาชีโฮโรฟานังเส หัวแตกขอพระเจ้าเปลี่ยนเส้นใหม่ที่หัวด้วยไปคะพระกาลกาชีที่หัวแตกขอสมานแผลให้หายณบัดนี้ในนามเยซูประกาศชิโฮโรกอฟานังฟานังเชโฮโรกอฟานังฟานังชีนันกาเซนังเซ หัวแตกและแขนขาเป็นไงมั่งอะลูกพระกาศชิโฮโรกอฟานังฟานังชีนังกาซันนังกาชีนังกอฟานังเซ เวลาลูกขับรถไปไหนนะขอพระเจ้านะขอพระเจ้าขอพระเจ้าขอพระเจ้าทรงปกปักรักษาตั้งแต่หัวจรดเท้าทีหลังอะ สารกัตโรฟานังฟานังชีนังโกฟอนังเซขอพระบิดาคุ้มครองตั้งแต่หัวจรดเท้าไปไหนก็ปลอดภัยเพราะพระเจ้าอยู่กับเราเราเผลอลืมไปนะสิ เราไม่ได้อธิษฐานขอใช่ไหมเวลาไปไหนอะพระกาสกุโกโฟรกัสนันกชีนังโกโฟรกัสนังกชี เออขอพระเจ้าเสริมกำลังขอบคุณพระเจ้ากำลังเดินค่ะคอยจะล้มอ๋ออย่าล้มเลย <laughs> ให้พระเจ้าเสริมกำลังค่ะพระกาศิโกนกอบเซงกอบฟานเงชีนันตกาซันนกาสิ ขอพระเจ้าเทพพรให้ทุกท่านที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในการประกาศข่าวประเสริฐในการกล่าวพยานในการประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าทุกวันขอให้เต็มล้นด้วยฤทธิเดชและเต็มล้นด้วยลักษณะชีวิตทุกคนในวันนี้ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน สิบนิ้วประนมและบังคมก็ลาต่อชาวลบมาฟังวาจาเศร้าเป็นนาเอ้ยว่าแม่เอ้ยฟังวาจาเศร้าเป็นนาเอ้ย ขอพระพรจากสวรรค์นั้นเทลงมา จากฟากฟ้าซึ่งมาจากพระเยซู ขอบคุณนะพระองค์ที่ทรงช่วยกู้ รักพระเยซูคือรักแท้แน่กว่าผู้ใด ขอสรรเสริญพระเจ้าทุกวินาที ขอสาธุดีพระเจ้าทุกลมหายใจจะเป็นหรือจะตายจะหัวเราะหรือร้องไห้จะอยู่เพื่อรับใช้พระเจ้าทุกวัน ฮาเลลูยา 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 กาลาติยาสีโยปาราสียาเซเรเซ ฮาเลลูยา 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 ไม่ขี้หลักไม่ขี้จ้อนลาวนไม่เป็นคนพูดป๊อดไม่ขดไม่โค้งไม่โดไม่ดันไม่ตีดันฟันแทงไม่แย้งคนรักใครไม่ไหวรูปเคารพไร่ไร่ไม่หลวงประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรหน้าแม่เออพระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มนะคะ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปด ข้อพระเจ้าอวยพรถึงลูกหลานเหลนหลุนเลื่อนลาดลูดเลยนะคะอ่านแล้วต้องทำตามผิดข้อเดียวคือผิดหมดนะคะอย่าให้ผิดข้อใดข้อหนึ่งนะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรด้วยค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ